ก็ฮัลโหลสวัสดีครับผม Aremro Ch TV เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็โอ้โห วันนี้ลง mod ไททันมานะครับ ก็เลยใหญ่ มากเลย ดูสิโคตรใหญ่เลยครับโอ้ โคตรใหญ่เลย ดูสิโคตรใหญ่เลยครับ ดูขนาดแล้วตัวใหญ่เท่ามันนะเนี่ยขนาดนี้เรายังรู้เลยว่า เนี่ยขนาดนี้เรายังรู้เลย โอ้โห นี่มันหลายบล็อกเลยนะเนี่ยโอ้โหนี่เราขุดครั้งเดียว โอ้โหโคตรโกงเลยครับ โคตรโคตรใหญ่เลยโอ้ โห ครับ เออเดี๋ยวให้ดูก็ได้ อยากเห็นใช่ไหมครับว่าผมน้อยแค่ไหน อืม เข้าวิดีโอละนี่ครับวิดีโอ ดูเลยครับ โคตรใหญ่เลยโอ้โหโคตรใหญ่ โคตรใหญ่เลยครับ อืม งานนี้ชเน่งานนี้ชเน่งานนี้ชเน่ งานนี้ชเน่ แกะยิ่งใหญ่เลยดูสิครับ แกะโคตรใหญ่เลยครับคนโอ้ โหคนแกะกับเนื้อวันนี้เรามีอาหาร ผัวเราไปไททัน โอ้ยน้ำน้ำนี่ผมเลือกหมวด normal นะครับ จะหาว่าพี่โกงนะครับ ขอโทษที่ลืมเปิดหน้ามา อันนี้ในที่มือนะครับไม่ใช่กลางคืน ไม่กี่วันโรงเรียนก็จะเปิดเทอมแล้วครับ ครับ เนี่ยตอนเช้าอยู่เลยเห็นไหม เสียงของดอกไม้ในราคานะ เอ้ย อ้าย นั่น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 ก็จะ โหนี่บล็อกยากจริงเหรอเนี่ยโอ้โหไม่อยากเชื่อเลย อย่าง ไหนขอดูบล็อกอันนี้หน่อย โอ้โห โอ้โหนี่คือขุดครั้งเดียวได้แล้ว ถ้าเราย่อส่วนตัวเราได้โคตรดีเลยนะ เดี๋ยวเราต้องโดนฟันทอยคอก่อนแล้วเอิ่ม ไม่รู้ ที่รู้มันเป็นแค่หมอดไททันนะ ดูบล็อกหญ้านี้สิโอ้โห ขอโทษขอไปนะครับที่ลืมลงหมดไอ้นู้นมา หมดขยายส่วนนะฮะ อืม อาปามาตอนทีกัน เสียงอะไรเนี่ยอืม พวกสเกลมันไม่กลัวนะครับ พวกสเกลมันไม่กลัว เช้าสุด ปวดกำลังขึ้นเนาะ น้ำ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  เออ มันดิน หกหมื่นก้อนรวมกันแล้วเนี่ย มันดินหกหมื่นก้อนช้าๆ ขนาดหิน ดูนี่ดิโอ้โหนี่บล็อกเค ดูดิ ขนาดบล็อกโคโอ้โห นี่บล็อกโคยังปกติตู้แต่บล็อกหินเนี่ยโอ้โห ลายตามากๆเลยครับ ลายตาลายตา โอเคนะครับ มาเด S I K S นี่สติ๊ก ต้องใช้แผ่นไม้สองอัน ก็ลืมไป S ว่าผมเอาหน้าออกดีกว่า มันบังนะครับ P สุดตรงนี้นะนี่ ขุด โอ้นึกว่าถ้ำ โอ้เนี่ย ดูสิครับโอ้โหโคตรใหญ่เลย นี่ขนาดโคยังใหญ่เลยเนี่ย ตัวเนี่ยเหมือนถ้ำแต่ไม่ใช่ถ้ำ ผมว่าคราวนี้พวกเราชิบหายแน่เลยครับ ซ้ำ อืม ใช้ไม่ได้ทุกครั้งเลย เออ เหมือนเบดล็อกเลยฮะ <laughs> สโตนบล็อกโคตรใหญ่ นี่ เฮ้ย ไม่รู้ว่าเทนเนี้ยใครใหญ่กว่าฮะ เชี่ย อยากอยากเจอเหล็กนะครับ ใหญ่มากเลยครับ เหมือนของจริงเลยอะ มองเหมือน เคยว่ามันบ้างไหมครับ คอมเมนต์มาบอก อยากอะไรนะครับ ถ้าคุณกดอะไรก็ คุณเห็นว่ามันไม่ใช่ มันเหมือนนะ มันโคตรเหมือนเลยอะโอ้ my god นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอตาลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย